จักรพรรดิซื่อจู่หรือจักรพรรดิจางหวงตี้จักรพรรดิองค์ที่3แห่งราชวงศ์ชิงพระนามเดิมอ้ายซินเจียหลัวฝูหลินพระโอรสองค์ที่9ในจักรพรรดิหวงไท่จีกับจักรพรรดินีเซี่ยวจวงเหวินฮองเฮาหรือพระนางปุ้มมูปู้ไทจากสกุลปัวเอ้อจีจี้เทอประสูติในปีฉงเตอที่3เดือน1ตรงกับคริสต์ศักราชที่1638หลังจักรพรรดิหวงไท่จีสวรรคตโดยไม่ได้แต่งตั้งผู้สืบราชบัลลังก์ไว้ฝ่ายสตรีแห่งวังหลังจากสกุลปัวเอ้อจีจี้เทอที่ต้องการรักษาฐานอำนาจจึงสนับสนุนและผลักดันให้องค์ชายฝูหลินขึ้นเป็นรัชทายาทโดยมีเชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนางฝ่ายแมนจูมองโกและฮั่นที่สวามิภักดิ์คอยให้การหนุนหลังหลายฝ่ายจึงมีมติเห็นชอบให้องค์ชายเก้าฝูหลินสืบราชบัลลังก์เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป ในปีฉงเต๋อที่8ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1643 องค์ชายเก้าฝูหลินขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิซื่อจู่แห่งราชวงศ์ชิงหรือจักรพรรดิจางหวงตี้ขณะขึ้นครองราชย์มีพระชนมพรรษา6พรรษาใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าซุนจื้อโดยมีรุ่ยชินหวังตัวเอ๋อกุลและเจิ้งชินหวังจี้เอ้อฮาลางเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ในปีซุนจื้อที่8เดือน8ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1651 อภิเษกสมรสกับสตรีจากสกุลปัวเอ้อจีจี้เทอแห่งเผ่าเคอเอ๋อซินได้รับสถาปนาเป็นฮองเฮาในปีซุนจื้อที่10เดือน8ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1653 หลังเสด็จเข้าประทับพระราชวังปักกิ่งได้เพียง2เดือนจักรพรรดิซุนจื้อก็สั่งปลดฮองเฮาจากสกุลปัวเอ้อจีจี้เทอลดฐานันดรศักดิ์ไปเป็นพระมเหสีชั้นเฟยถวายพระนามว่าจิ้งเฟยในปีซุนจื้อที่11เดือน3ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1654 สตรีชาวฮั่นจากสกุลถงเจียสังกัดกองธงเหลืองคริบประสูติองค์ชายสามเสวียนเย่หลังประสูติองค์ชายสามจักรพรรดิซุนจื้อแต่งตั้งให้เป็นพระมเหสีชั้นเฟยพระนามคังเฟยภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวคังจางฮองเฮาในเดือน5ปีเดียวกันจักรพรรดิซุนจื้อรับสตรีชาวมองโกจากสกุลปัวเอ้อจีจี้เทอแห่งเผ่าเคอเอ๋อซินเข้าวังมาเป็นพระมเหสีชั้นเฟยอีก1เดือนถัดมาได้รับสถาปนาเป็นฮองเฮารู้จักกันในนามจักรพรรดินีเซี่ยวหุยจางฮองเฮา ในปีซุนจื้อที่13เดือน8ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1656 สตรีชาวแมนจูจากสกุลตงเอ้อถูกส่งเข้าวังหลวงจักรพรรดิซุนจื้อแต่งตั้งเป็นพระมเหสีเสียนเฟยภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวเซียนตวนจิ้งฮองเฮาหรือที่รู้จักกันในนามพระมเหสีตงเอ้อ จักรพรรดิซุนจื้อเสด็จสวรรคตในปีซุนจื้อที่ 18 เดือน 1 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1661 สิริพระชนมพรรษา 23 พรรษา จักรพรรดิเซิ่งจู่หรือจักรพรรดิเหรินหวงตี้จักรพรรดิองค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์ชิง พระนามเดิมไอ้ซินเจียหลัวเสียนเย่ พระโอรสองค์ที่ 3 ในจักรพรรดิซุนจื้อกับจักรพรรดินีเซี่ยวคังจางฮองเฮาสตรีชาวฮั่นจากสกุลถงเจียสังกัดกองธงเหลืองคริบ ประสูติในปีซุนจื้อที่ 11 เดือน 3 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1654 องค์ชายสามเสวียนเย่เป็นพระนัดดาองค์โปรดของพระนางเซี่ยวจวงเหวินทรงเลี้ยงดูองค์ชายสามด้วยพระองค์เองหลังจักรพรรดิซุนจื้อสวรรคตในปีซุนจื้อที่ 18 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1661 พระนางเซี่ยวจวงเหวินฮองเฮาเลือกองค์ชายสามเสวียนเย่เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิขณะขึ้นครองราชย์มีพระชนมพรรษา 7 พรรษาใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าคังซีโดยมีส่วนหนีเอปีหลงซูเคอซ่าฮาและอ่าวป้ายเป็นผู้สำเร็จราชการร่วม เพื่อให้จักรพรรดิคังซีมีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองอย่างเต็มที่ในปีคังซีที่ 4 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1665 พระนางเซี่ยวจวงเหวินจึงจัดให้มีพิธีอภิเษกสมรส สตรีจากสกุลเหอเซอร์ลี่หลานสาวของสัวหนีได้รับสถาปนาเป็นฮองเฮาภายหลังรับพระนามเซี่ยวเฉิงเหรินฮองเฮาสตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่ธิดาของเอปี้หลงได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีชั้นเฟยภายหลังได้รับสถาปนาเป็นฮองเฮาพระนามเซี่ยวเจาเหรินฮองเฮาสตรีจากสกุลถงเจียได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีชั้นเฟยภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวอี้เหรินฮองเฮาในปีคังซีที่ 17 เดือน 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1678 พระชายาเต๋อผินสตรีจากสกุลอูยาประสูติองค์ชายสี่อินเจินภายหลังพระชายาเต๋อผินได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวกงเหรินฮองเฮา จักรพรรดิคังซีเสด็จสวรรคตในปีคังซีที่ 61 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1722 สิริพระชนมพรรษา 67 พรรษา พระศพตั้งอยู่ที่สุสานชิงจิ่งหลิง เมืองจุ้นฮั่ว มณฑลเหอเป่ย จักรพรรดิซื่อจง หรือจักรพรรดิเซียนหวงตี้ จักรพรรดิองค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์ชิง พระนามเดิมอ้ายซินเจียวหลัวอินเจิน พระโอรสองค์ที่ 4 ในจักรพรรดิคังซี กับจักรพรรดินีเซี่ยวกงเหรินฮองเฮาจากสกุลอูยา ประสูติในปีคังซีที่ 17 เดือน 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1678 ขณะประสูติ พระมารดามีตำแหน่งเป็นพระชายาชั้นผินหลังการสวรรคตของจักรพรรดิคังซี จักรพรรดิคังซีเขียนราชโองการแต่งตั้งให้องค์ชายสี่สืบราชบัลลังก์เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป องค์ชายสี่เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีคังซีที่ 61 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1722 ขณะพระชนมพรรษา 45 พรรษา ใช้ชื่อราชศกประจำพระองค์ว่ายงเจิ้งในปีคังซีที่ 30 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1691 องค์ชายสี่อินเจิน อภิเษกสมรสกับสตรีจากสกุลนาลาเผ่าอูลา ได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาเอก ซื่ออาเกอร์ตี้ฝูจิ้น ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวจิ้งเซียนฮองเฮา ในปีคังซีที่ 50 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1711 สตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ประสูติองค์ชายสี่หงลี่ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวเซิงเซียนฮองเฮา จักรพรรดิยงเจิ้ง เสด็จสวรรคตในปียงเจิ้งที่ 13 เดือน 8 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1735 สิริพระชนมพรรษา 57 พรรษา พระศพตั้งอยู่ในสุสานชิงไท่หลิง เมืองอี้เซียน มณฑลเหอเป่ย